คำว่าให้นะครับมันมีความหมายอยู่ในตัวของมันอยู่ให้นั้นหมายว่าจะต้องให้สิ่งที่ดีๆนะครับสิ่งที่มีประโยชน์สิ่งที่ยังประโยชน์ให้แก่ทั้งในส่วน เล็กส่วนย่อยไปถึงในวงกว้างนั่นคือให้การให้มันจึงมีความหมายว่าให้แล้วมันจะต้องมีสิ่งที่ดีเกิดขึ้นแก่ผู้รับ
ไม่ต้องหวังสิ่งใดให้ไปด้วยความรัก เริ่มต้นที่ตรงหัวใจ สู่การกระทำที่ให้ กับทุกคน